สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ The Devil พลังงานของคน ราศีมังกรนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา ราศีเมษอยู่ในธาตุไฟ แล้วก็ราศีมังกรอยู่ในธาตุดินนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ชอบควบคุม เป็นคนที่รู้ทันคน เป็นนักวางแผน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คิดนำหน้าคนอื่นเสมอ เป็นคนที่รักใครทุ่มให้เต็มที่นะคะ อาจจะรักใครยากนิดนึง แต่ถ้ารักแล้วก็รักจริงนะคะ เป็นคนที่ เลือกมาก เรื่องมากหน่อยนะคะ รักใครยาก แต่ว่ารักแล้วก็ต้องเป็นคนเดียวนะคะ ไม่มีที่หนึ่ง ไม่มีที่สอง ขี้หึงด้วยนะคะ ขี้หึงขี้หวง รักแรงเกลียดแรงนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขาบ้างดีกว่านะคะ คนที่ มีบางสิ่งบางอย่างอยากบอกอะไรให้คุณได้รับรู้เขาเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย ขอพลังงานของเขาคนที่มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ เขาเป็นใคร จะใช่คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ไหม ขอพลังงานของเขาหน่อย สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Tower พลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมาราศีเมถุนอยู่ในธาตุลม ตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่ทะเลาะกันกับคุณ ต้องมีประเด็นกันนะคะ มีขึ้นเสียงใส่กัน หันหลังให้กันด้วย บางคู่อาจจะถึงขั้นว่าเลิกลาจากกันก็ได้นะคะ The Tower เป็นการจบสิ้น เป็นการแตกสลาย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัวเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นคิดถึงเหงาเศร้า ไม่รู้จะทำไง เบื่อเบื่อเซ็งๆกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ อยากมาพูดคุย อยากปรับความเข้าใจ อยากทำให้ดีขึ้น ยังอยากลงเรือไปด้วยกันนะคะ ยังไม่ได้อยากเลิกลาจากกันเนาะ แล้วก็ยังคงเป็นคนที่รัก ยังคงเป็น The Lover นะคะ เรามาดูความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกในใจของเขากันต่อดีกว่า เขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงอีกนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก เดทนะคะ จบสิ้นนะคะ อยากกลับมา พลังงานของแฟนเก่า คนเก่า อยากกลับมาใหม่นะคะ 10ถ้วยเป็นคนรัก สร้างครอบครัว มีความรักที่ดีนะคะ เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่ครอง อยากได้ความรักจากคุณ อยากมอบความรักให้กับคุณนั่นเอง The Chariot เดินทางมาหาติดต่อมานะคะ พูดคุย ปรับความเข้าใจ อยากกลับมารักอีกครั้งนะคะ พลังงานของเขาชัดเจนมากๆ แล้วสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไร แล้วสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไร ขอโทษ ให้โอกาสกันได้ไหม ให้อภัยได้หรือเปล่า คุณเป็นคนเดียวในใจ คนที่เขารัก ขอโอกาสนั้นได้ไหม ขอความโชคดีนั้นจากคุณอีกสักครั้งได้หรือเปล่า อยากเป็นคนดูแลคนที่อยู่เคียงข้างคุณ คอยรับฟัง คอยแก้ไขปัญหา พูดคุย ปรับความเข้าใจ ผ่านการทบทวนถามใจตัวเองแล้วนะคะ อยากเป็นคนที่ใช่ของคุณนั่นเอง พลังงานของเขาคนที่มีอะไรจะบอกกับคุณนะคะ ก็เป็นคนที่คุณเคยคบเคยคุย คุณรู้จักกันดีนะคะ บางคู่อาจจะมีประเด็นกัน มีปากเสียงกัน ทะเลาะกัน บางคู่อาจจะถึงขั้นว่าเลิกลาจากกันนะคะ เพราะมี The Tower กับ Death เนาะ แล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า รู้สึกคิดถึง อยากกลับมานะคะ อยากต่อสู้ฝ่าฟัน อยากพูดคุย อยากแก้ไขในสิ่งที่ ไม่เข้าใจกันนะคะ อยากลงเรือไปด้วยกัน แก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน อยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะสุขหรือว่าจะทุกข์ จะไม่ทอดทิ้งกันนะคะ ยังอยากเป็นคนรัก ยังอยากเป็นที่รัก ยังอยากกลับมา อยากเป็นคนใหม่อยากฟื้นคืนชีพพลังงานของแฟนเก่าคนเก่าอยากกลับคืนมานะคะ กลับคืนมาเป็นครอบครัวเป็นคนรักมอบความรักให้กัน เป็นคู่รักที่รักกันหวังดีต่อกันนะคะ เดินทางมาหาติดต่อมาแก้ไขปัญหาพูดคุยนะคะ The Chariot เนาะ แล้วก็ข้อความที่เขาอยากบอกขอโทษ คุณเป็นคนเดียวในใจคนที่สำคัญที่สุดขอโอกาสนั้นให้กับเขาอีกสักครั้งได้ไหม ที่จะได้ดูแลคุณอยู่เคียงข้างคุณไม่ทอดทิ้งคุณ เป็นคนสำคัญในชีวิตคุณนั่นเอง พลังงานของคุณก็เป็นคนที่มีเหตุผลมากพอนะคะ มีความรักที่มั่นคงมากพอรักใครก็รักจริงนะคะ พลังงานของ The Devil นะคะ นอกจากจะเป็นคนเจ้าอารมณ์รักแรงเกลียดแรง ยังหมายถึงความผูกพันโซ่ตรวนที่ยังคงพันธนาการถึงกันอยู่ แล้วก็ยังตัดใจไม่ได้ ยังตัดใจไม่ขาด ส่วน Wheel of Fortune นะคะ ถ้าหากเป็นความสัมพันธ์ก็คือมีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพลังงานของ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เป็นการหมุนวนกลับมาที่เดิมก็ได้ แล้วก็เลข1บวกเลข0นะคะ1บวก0ก็เท่ากับ1เนาะ1ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ณจุดเดิมได้เหมือนกันนะคะ พลังงานของคุณก็เหมือนรอคอยเขา พลังงานของเขาก็เหมือนอยากกลับมาใหม่ อยากได้รับโอกาสจากคุณใหม่เลยนะคะ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณได้รับรู้หรือว่าข้อความในใจเขาที่อยากบอกกับคุณให้รับรู้มากที่สุดนั่นเองนะคะ